สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เล่าให้ฟัง อี พี เจ็ด ค่ะ เดือนธันวาคมของทุกปีเรามักจะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขที่ผู้คนทั่วโลกต่างรอคอยและเฉลิมฉลองกันอย่างพร้อมเพรียง นั่นก็คือเทศกาลคริสต์มาสค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ซึ่งถือเป็นวันประสูติของพระเยซูคริสต์ บรรยากาศจะเต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับ เสียงเพลงรื่นเริง และแน่นอนว่าจะขาดสัญลักษณ์สำคัญนี้ไปไม่ได้เลยค่ะ นั่นคือต้นคริสต์มาสนั่นเอง คุณเคยสงสัยไหมคะว่าต้นคริสต์มาสที่ประดับประดาอย่างสวยงามนี้ มีที่มาที่ไปอย่างไร และมีความหมายลึกซึ้งแค่ไหนวันนี้รายการของเราจะขออาสาพาไปย้อนรอย ประวัติความเป็นมาของต้นคริสต์มาส ตั้งแต่จุดเริ่มต้นความหมายทางศาสนาจนถึงความแตกต่างของการตกแต่งทั่วโลกค่ะ ที่มาและความหมายในศาสนาคริสต์ ก่อนที่เราจะไปถึงประเพณีต้นคริสต์มาสที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน รากฐานความเชื่อเริ่มต้นขึ้นจากความผูกพันของมนุษย์กับต้นไม้ ในหลายวัฒนธรรมมีความเชื่อเกี่ยวกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ หรือที่เรียกว่าต้นไม้แห่งชีวิต Tree of Life มาก่อนค่ะ ต้นไม้เหล่านี้มีความหมายเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์การเกิดใหม่และชีวิตนิรันดร์สำหรับในศาสนาคริสต์เอง ก็มีการกล่าวถึงต้นไม้แห่งชีวิตนี้ด้วยเช่นกันค่ะ โดยมีการกล่าวถึงในบริบทของสวนเอเดน ซึ่งเป็นสวนที่พระเจ้าทรงปลูกไว้ และเป็นส่วนสำคัญของเรื่องราวการกำเนิดของมนุษย์คู่แรกคือ อาดัมกับอีฟนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูจุดกำเนิดที่ชัดเจนของต้นคริสต์มาสในฐานะประเพณีโดยตรงกันบ้างนะคะประเพณีนี้เริ่มต้นขึ้นในประเทศเยอรมนีราวศตวรรษที่ สิบหก โดยชาวคริสต์จะนำต้นสนหรือต้นเฟอร์มาประดับตกแต่ง การเลือกใช้ต้นสนหรือต้นเฟอร์นั้นมีความหมายสำคัญอย่างยิ่งค่ะ เนื่องจากเป็นไม้ไม่ผลัดใบจึงถูกนำมาใช้เพื่อแทนความหมายของชีวิตนิรันดร์และสื่อถึงต้นไม้แห่งชีวิตในที่สุด การตกแต่งในยุคแรกๆนั้นเน้นไปที่การใช้เทียนและของประดับอื่นๆ ซึ่งเทียนและไฟเหล่านี้หมายถึงแสงสว่างของพระคริสต์ที่ส่องนำทางมนุษย์ให้พ้นจากความมืดมิดของบาปนั่นเอง หรือกล่าวโดยรวมคือหมายถึงแทนแสงแห่งพระเจ้า ต่อมาในศตวรรษที่ สิบเก้า ธรรมเนียมการตั้งและตกแต่งต้นคริสต์มาสก็ได้แพร่หลายไปสู่ประเทศอื่นๆในยุโรปและอเมริกาอย่างกว้างขวางค่ะ และไม่เพียงแต่ต้นไม้เท่านั้นนะคะ ของตกแต่งแต่ละชิ้นที่เราเห็นก็ล้วนแล้วแต่มีความหมายทางศาสนาที่ลึกซึ้งและเป็นองค์ประกอบสำคัญของเทศกาลค่ะ ดาวที่ประดับอยู่บนยอดสุดของต้นไม้ สื่อความหมายถึงดาวแห่งเบธเลเฮม ซึ่งเป็นดาวที่นำทางสามนักปราชญ์ไปยังสถานที่ประสูติของพระเยซู ของขวัญที่วางอยู่ใต้ต้นไม้ไม่ได้เป็นเพียงการแลกเปลี่ยนสิ่งของ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความรักและการให้ตามแบบอย่างของพระเยซู ซึ่งสิ่งนี้เป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของเทศกาลนี้เลยค่ะ ดังนั้นต้นคริสต์มาสหนึ่งต้นจึงเป็นมากกว่าการตกแต่ง แต่เต็มไปด้วยเรื่องราวความเชื่อความหวังและเป็นตัวแทนของต้นไม้แห่งชีวิตที่สื่อถึงความรักและการให้อภัยอย่างสมบูรณ์ค่ะ ความแตกต่างในการตกแต่งทั่วโลก แม้ว่าต้นคริสต์มาสจะเป็นสัญลักษณ์ร่วมของเทศกาลคริสต์มาสทั่วโลก แต่รูปแบบและสไตล์ของการตกแต่งก็มีความแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมและความนิยมในแต่ละประเทศค่ะ เรามาดูกันว่าต้นคริสต์มาสในมุมต่างๆของโลก มีความโดดเด่นและน่าสนใจอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ที่นี่จะนิยมการตกแต่งที่สว่างไสวและดึงดูดสายตาเป็นพิเศษ พวกเขาจะนิยมตกแต่งด้วยไฟและลูกบอลที่มีสีสันสดใสจุดประสงค์หลักคือการสร้างบรรยากาศแห่งความสุขและความตื่นตาตื่นใจให้สมกับเป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองขนาดใหญ่ค่ะ ข้ามมายังประเทศต้นกำเนิดของประเพณีนี้ นั่นคือเยอรมนีค่ะ ชาวเยอรมันมักจะคงไว้ซึ่งความดั้งเดิมและความศักดิ์สิทธิ์ของประเพณี พวกเขานิยมใช้เทียนจริงแทนหลอดไฟและใช้ของประดับที่ทำจากไม้เพื่อรักษารากเหง้าของธรรมเนียมที่เริ่มขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหก ไว้ การตกแต่งแบบนี้จึงให้ความรู้สึกอบอุ่น คลาสสิกและย้อนยุคค่ะ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างในทวีปเอเชียกันบ้าง ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ การตกแต่งต้นคริสต์มาสในญี่ปุ่นจะมีความน่าสนใจ เพราะเป็นการใช้สัญลักษณ์ที่ผสมผสานกันระหว่างความเชื่อแบบตะวันตกและวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเองถึงแม้จะเป็นเทศกาลที่รับมาจากตะวันตก แต่คนญี่ปุ่นก็สามารถปรับให้เข้ากับสุนทรียภาพและความสวยงามแบบฉบับของตนเองได้อย่างลงตัวค่ะ และสำหรับประเทศไทยของเราค่ะ ต้นคริสต์มาสจะพบเห็นได้บ่อยใน ศูนย์การค้าหรือโบสถ์ การตกแต่งส่วนใหญ่ก็เพื่อร่วมเฉลิมฉลองในเชิงวัฒนธรรมและเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างบรรยากาศเทศกาลแห่งความสุขที่ทันสมัย การตกแต่งที่แตกต่างกันทั่วโลกนี้ แสดงให้เห็นว่าแม้จะมีสัญลักษณ์ร่วมกันแต่ผู้คนในแต่ละพื้นที่ก็สามารถตีความ ปรับใช้และเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวได้อย่างสวยงามและลงตัวค่ะ สรุปและข้อคิดปิดท้าย เมื่อเราเดินทางมาถึงจุดนี้เราได้เห็นแล้วว่าต้นคริสต์มาสไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ของการตกแต่ง หรือเป็นเพียงจุดรวมของแสงไฟในเทศกาลเท่านั้นค่ะ ต้นคริสต์มาสเป็นตัวแทนของต้นไม้แห่งชีวิตที่สื่อถึงความเชื่อความหวังและชีวิตนิรันดร์ในศาสนาคริสต์ นี่คือเรื่องราวของต้นไม้ที่ไม่ผลัดใบ ที่ยืนหยัดท่ามกลางฤดูหนาวและเตือนให้เราได้ระลึกถึงการมีอยู่ของชีวิตนิรันดร์และแสงแห่งพระเจ้าค่ะ ที่สำคัญยิ่งกว่าความเชื่อทางศาสนา คือสิ่งที่ต้นคริสต์มาสต้องการจะสื่อสารกับเราในฐานะมนุษย์ทุกคนค่ะ ต้นคริสต์มาสยังเป็นเครื่องเตือนใจให้มนุษย์รู้จักการให้และการแบ่งปันซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของเทศกาลคริสต์มาสอย่างแท้จริง การเห็นของขวัญใต้ต้นไม้คือการน้อมรำลึกถึงความรักและการให้ตามแบบอย่างของพระเยซูและกระตุ้นให้เรามอบสิ่งดีๆให้แก่กัน ดังที่บทความได้กล่าวไว้อย่างลึกซึ้งนะคะ ต้นคริสต์มาสอาจเป็นเพียงต้นไม้ธรรมดา หากไม่มีความหมายอยู่ในใจของผู้คนแต่เมื่อใดก็ตามที่เราได้หยุดคิด และระลึกถึงความรักการให้อภัยและการให้ ต้นไม้แห่งนี้จะกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งแสงสว่างที่เปี่ยมไปด้วยความหมายมันจะคอยเตือนให้เราทำความดีและมอบสิ่งดีๆให้แก่กันเสมอ ไม่ว่าคุณจะเฉลิมฉลองคริสต์มาสด้วยเหตุผลทางศาสนา หรือเฉลิมฉลองในเชิงวัฒนธรรม ขอให้คุณได้สัมผัสถึงความหมายที่แท้จริงของเทศกาลนี้ นั่นคือความหวังการให้และความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เล่าให้ฟัง อี พี ศูนย์เจ็ด นะคะ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตาม Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ